La belle époque,
โอ้ยดีใจ
la belle époque, oh oh,
เจอที่สเปน
la belle époque.
ถึงสเปนแล้วถึงพร้อมจ้าตอนนี้อยู่บนรถแล้วแดเนียลนั่ง car seat อยู่ เห็นไหมเนี่ย โอเค เดินทาง
La belle époque, oh oh, la belle époque, oh oh, la belle époque, la belle époque. Pour me champagne, love me in.
ถึงแล้ว เดี๋ยวเราขนกระเป๋าเข้าไปข้างในกัน ถึงสนามบินแล้วนะแดเนียล เรากำลังจะไปไหนเนี่ย เรากำลังจะไปไหนเนี่ย ฮะ เดี๋ยวขึ้นเครื่องบินนะ รู้เปล่า รู้เปล่า เดี๋ยวรอเช็คอินก่อน รอเช็คอินกันนานมาก คนรอไปเยอะมากแดเนียลก็คือกินไปแล้วหลายรอบ โอเคค่ะ จะบอกว่าเมื่อกี้สติแตกมาก แดเนียลแบบ อาละวาดหิวอะไรก็ไม่รู้ หรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ คงงอแง ถึงเวลานอนแล้วก็แบบงอแง แล้วก็ปีโป้ซื้อน้ำมาใช่ปะเอาใส่ไว้ตรงเนี้ย แก้วน้ำอะแล้วแดเนียลแม่งทำหกแบบหกเลอะตัวไปหมดเลยอะ โชคดีมากที่แบบเอาเสื้อมาเปลี่ยน อ่ะเดี๋ยวแม่เปิดให้ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยใช่ปะเข้าไปเปลี่ยนแพมเพิร์สให้แดเนียล มันจะมีห้องแบบห้องเปลี่ยนแพมเพิร์สโดยเฉพาะใช่ปะแต่มีคนเข้าแล้วเราก็โอ้มีคนเข้าไม่เป็นไร เดี๋ยวรอนานมาก เราก็แบบเฮ้ยไม่ทันเพราะแดเนียลมันกรี๊ด เนี่ยเพราะแดเนียลมันกรี๊ดแบบเนี้ย เราก็เลยต้องแบบต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สแดเนียลตรงหน้าห้องน้ำตรงนั้นนะเพราะมันแบบ เอาไม่อยู่แล้ว แล้วฉันก็รอคนที่ออกมาจากห้องเปลี่ยนแพมเพิร์ส แล้วคือใครรู้ไหมไม่ใช่เป็นแม่ด้วย แล้วก็ไม่ได้พิการด้วย เป็นคนปกติ เข้าห้องน้ำเปลี่ยนแพมเพิร์สมึงกูโกรธมากแบบ อยากจะด่ามากแต่คือนางคือเป็นคนเกาหลีคนแบบญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยได้แหละแล้วคือแบบ โอ้โห โอ้แม่เหรอ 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 ฮะ โอ้โห โอ้โหน่ารักจัง โอ้โห แต่ดีก็คือหมดพลังแล้ว เตรียมของให้แดเนียล สุดพลัง เพราะว่าขนมล็อตแรกของแดเนียลคือหมดแล้วจ้า ขนมแดเนียลคือหมดแล้วอ่ะลองดู ดูดเป็นเปล่า อ่ะ
เป็นฟักทอง
เหรอ
Incheon.
โอเคไหม
It's now boarding at gate.
Daddy โอเคไหม Daddy ไม่ไหวแล้ว อันนี้ไปไหน อันนี้ไม่ใช่ของเรา มีเด็กขโมยกระเป๋า โอ้โห ดีใจดีใจ ให้น้องเลยนะ ขึ้นเครื่องเอาให้น้องเลยนะ
La belle
โอเค ตอนนี้ก็คือ ปล่อยให้แดเนียล เขาเรียกว่าไงนะ ใช้พลังงานในการวิ่งแล้วก็เล่นกับเพื่อน เดี๋ยว Pipo จะขอกินซับเวย์ก่อน ยังไม่ได้กินเลยอะ เมื่อกี้ก็คือทะเลาะกับเจมไปแล้วจ้ะ แบบไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วอะ เหนื่อยมากอะ พาลูกขึ้นเครื่องโคตรเหนื่อย ไม่เอาแล้ว ตอนเนี้ยในใจอะแทบอยากจะซื้อลูกอมหรือแบบ ช็อกโกแลตแจกคนบนเครื่อง ลูกฉันจะต้องกรี๊ดแน่ ฉันอยากจะแบบให้แบบขอโทษไปก่อนเลยอะจริงๆได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วนะเนี่ย แต่ต้องรอก่อน เกตเปิดแล้วจ้ะ อ่ะ ขึ้นเครื่องกัน หวังว่าจะโชคดีสาธุ ขอให้แดเนียลหลับยาวหลับยาว ตื่นอีกทีก็คือเครื่องลงเลย โอเคปะ อ่ะไปไหนไปไหน แดเนียลจีบสาว แดเนียลจีบสาวจีบสาวบนสนามบิน
La belle époque, oh oh. La belle époque, oh oh. La belle époque. La belle époque.
And any passengers require special assistance.
Pour me champagne, love me insane. Flowers and chocolate in a color
Pipo ซื้อที่นั่งทั้งหมดเนี่ย3ที่นั่งด้วยกันก็คือมีที่นั่งผู้ใหญ่ 2 แล้วก็ที่นั่งเด็ก 1สำหรับเด็กที่อายุมากกว่า 2 ปีเนี่ยจะต้องจ่ายค่าที่นั่งเพิ่มราคาก็คือเท่าๆกับผู้ใหญ่เลย แต่มีอาหารสำหรับเด็กให้ทั้งหมดเนี่ย2มื้อด้วยกันนะ Pipo บินยาว flight เนี่ย Pipo บินประมาณ 11-12 ชั่วโมง แต่เด็กที่อายุต่ำกว่า 2 ปีเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องซื้อที่นั่งเพิ่มก็คือฟรีนะจ๊ะ แต่จะมีการเสียภาษีนิดๆหน่อยๆ ก็คือเขาจะให้นั่งกับผู้ปกครอง แต่ไม่มีอาหารให้นะสำหรับแดเนียลเนี่ยอายุเนี่ยไม่ถึง 2 ปี แต่ปีโป้ซื้อที่นั่งสำหรับเด็กสำหรับ 2 ปีให้ไปเลย เพราะว่าแดเนียลเนี่ยตัวใหญ่แล้วก็เขากินข้าวแล้วจะได้มีข้าวสำหรับแดเนียลแยกไปเลยเนาะแล้วก็ตอนที่บินเนี่ยแดเนียลเนี่ยอายุ 1 ปี 5 เดือนสำหรับข้อเสียของที่นั่งด้านหน้านะก็คือไม่สามารถวางกระเป๋าได้ระหว่างที่เครื่องขึ้นนะปีโป้จะต้องเตรียมของทุกอย่างให้พร้อมน้ำนมขนมของเล่นแพมเพิร์สกระดาษเช็ดชู่เปียกแล้วก็กระดาษเช็ดชู่แห้งแล้วก็เสื้อผ้าที่เอาไว้เปลี่ยนให้กับแดเนียลด้วยขนาดปีโป้เตรียมมาทั้งหมด4ชุดแดเนียลใส่ครบแล้ว4ชุดเพราะว่าก่อนขึ้นเครื่องก็คือทั้งฉี่ทั้งอึทั้งขนมหกตัวเปียกก็คือครบจ้ะ
โอเค พร้อมขึ้นเครื่องแล้วค่ะ เจอกันที่สเปนเลยนะจ๊ะ เจอกันที่สเปนเลยนะจ๊ะ โอเคไหม daddy ไม่ปวดหัว ปวดหัว
แล้วก็ช่วงที่เครื่องบินจะขึ้นนะลูกเนี่ยจะต้องนั่งกับผู้ปกครองจนกว่าเครื่องเนี่ยจะขึ้นเรียบร้อยแล้วถึงจะแยกให้น้องเนี่ยนั่งเก้าอี้ของตัวเองได้ สำหรับหูฟังอันนี้แนะนำมากๆเลยให้ซื้อหูฟังสำหรับเด็กที่แบบไร้สายที่เป็นแบบว่าหูฟังแบบบลูทูธนะจะช่วยในเรื่องของแบบว่าให้น้องฟังเพลงเพลินๆไม่ปวดหูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แนะนำ
La belle époque, oh oh. La belle époque, oh oh. La belle époque. La belle époque. Pour me champagne, love me insane. Flowers and chocolate in a color that
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอาหารสำหรับเด็กนะอาหารสำหรับเด็กเนี่ยจะมาก่อนเพื่อให้ผู้ปกครองเนี่ยได้ป้อนน้องให้เสร็จเรียบร้อยนะถึงจะได้กินอาหารของตัวเองนะอาหารสำหรับเด็กก็คือมื้อนี้จะเป็นข้าวแล้วก็มีไก่ทอดแล้วก็มี สลัดมาให้แล้วก็จะมีพาสต้าขนมเค้กแล้วก็มีขนมปังก้อน
Matches my bonnet on. No, it's not a test. Only the best. Belle époque, oh oh. La belle époque, oh oh. La belle époque. La belle époque. Airplanes with my name and dinner at restaurant.
และสิ่งที่กลัวที่สุดก็ได้เกิดขึ้นก็คือแดเนียลไม่หลับจ้ะแดเนียลหลับไปได้ประมาณ2ชั่วโมงได้จากนั้นเนี่ยเขาก็ตื่นเพราะว่าเขาขยับตัวแล้วก็เหมือนเสียงคนข้างๆเขานอนกรนอะแล้วคือแดเนียลก็แบบเหมือนหงุดหงิดอะไรประมาณนั้นอะก็เลยร้องโวยวายร้องทีนี้คือร้องไม่หยุดร้องไม่หยุดน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ทุกคนคือ Pipo แบบประสาทจะกินปวดหัวมากๆ Pipo กับเจนต้องสลับกันอุ้มแดเนียลอะอุ้มเท่าไหร่ก็ไม่หยุดร้องคือเหมือนเขาง่วงมากๆแต่นอนไม่ได้คือก่อนขึ้นเครื่องอะ Pipo ให้เขาทานยาแก้แพ้เข้าไปก็คือ Pipo ขอจากคุณหมอมาก็คือเป็นยาแก้แพ้สำหรับเด็กเลยพอเขากินเนี่ยเขาก็จะมีอาการง่วงๆมึนๆอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้เขาแบบหลับแต่ Pipo เข้าใจนะเวลาเราเหมือนเรากินยาแก้แพ้แล้วมันไม่หลับอ่ะมันจะหงุดหงิดอ่ะ เขาก็คงเป็นอาการแบบนั้นน่ะคือ <laughs> สงสารลูกแล้วก็สงสารตัวเองมากๆคือเหนื่อยมาก ท้ายที่สุดแล้วแดเนียลก็คือไม่หลับ Pipo ก็เลยตัดสินใจโอเคไม่หลับนั้นก็เล่นไปเลยละกัน
Oh, no, no, it's not a diss. I only drink fizzy fizz. Oh, oh, throw me a kiss. Belle Epoque, oh, sweet Belle Epoque, oh, la Belle Epoque, oh, Belle Epoque.
Morning เช้าวันใหม่ที่ อึมครึม ถามสิว่านอนไหม นอนไหม ได้นอนไหม ไม่ โอ้ยจะบ้าตาย แล้วดูสภาพเดี๋ยวจะให้ดูสภาพบริเวณที่เรานั่งอยู่
และนี่ก็คือสภาพที่นั่งของฉันเต็มไปด้วยขยะทุกอย่างก็คืออาหารของเล่นทุกอย่างก็คือรวมตรงนี้ ตอนนี้เครื่องถึงแฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาในการเดินทางเกือบ12ชั่วโมงด้วยกันเพราะว่าเครื่องบินมีการแบบ delay นิดนึงนะแล้วก็แดเนียลอ่ะหลับไปทั้งหมดน่าจะประมาณ3ชั่วโมงได้ เหนื่อยมากๆ Pipo กับเจนคือไม่ได้นอนเลยทั้ง12ชั่วโมงที่ผ่านมาอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเที่ยวบินต่อไปเนี่ยแดเนียลจะหลับหรือเปล่า
นี่กำลังจะลงเครื่องแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปต่ออีกเครื่องหนึ่งนะคะ อีก2ชั่วโมง อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปต่ออีกเครื่องหนึ่งนะคะ อีก2ชั่วโมง อ่ะ นี่เพื่อนร่วมทาง น้องจีน bye bye นะน้องจีน bye bye พี่เสือ ดำด้วย เหี้ยแล้ว ไม่รู้ว่าจะต่อเครื่องทันไหม คือเครื่องลง late มาก แล้วก็คือ สนามบินอันนี้คือแบบ เหี้ยใหญ่มาก เดินแบบ 10 กิโลได้ เหนื่อยมาก เหี้ยจะทันไหม ไม่รู้ มาลุ้นกันว่า ฉันจะได้ไปต่อหรือเปล่า เหี้ยเหนื่อยมาก จะตกเครื่องไหม อ่ะ ดูกันว่าตกไม่ตก ตกเครื่องไหม ตก สุดท้ายคือตก สุดท้ายคือตกเครื่องจ้ะเหี้ย เหี้ย สรุปแล้วคือเหี้ยจ้า ตกเครื่องบิน ก็คือไฟต่อไป ฉันก็คือขึ้นเครื่องไม่ทัน มันจะทันได้ไงการบินไทย เครื่องลงตอน7 โมง ไฟต่อไปคือ7 โมง บ้าเปล่าวะ คือแต่ในที่ซื้อตั๋ว มันบอกว่าเครื่องลง ประมาณแบบ6 โมง ฉันก็จะมีเวลาแบบว่าวิ่งที่สนามบินนี้อีก1 ชั่วโมงใช่ไหม อีก1 ชั่วโมงครึ่งเลย แต่อันนี้คือ มึง เครื่องมึงอะ มาถึงเนี่ย7 โมงกว่าแล้วจ้ะ แล้วยังไง จะให้ทันยังไง ไหนจะต้องตรวจตม.ตรวจกระเป๋าอีกว้า ลูกฉันก็คือสลบไปแล้วจ้ะ สลบไปแล้ว ฉันบอกเลยว่าทริปนี้จะเป็นทริปสุดท้ายในการที่ฉันจะมาต่างประเทศกับลูก ไม่มีอีกแล้ว เหี้ยเหนื่อยมาก เหนื่อยสุดๆ ฉันลืมไปว่า ท่าอากาศยานที่นี่ก็คือไม่ต้องใส่แมสแล้วจ้า ฉันได้เผยหน้าธาตุแท้ของฉัน <laughs> คือฉันไม่ต้องใส่แมส เอามาถึงเกตแล้ว อันนี้ก็คือตั๋วรอบใหม่นะ เดี๋ยวขอหาที่นั่งแบบชิลๆสบายๆก่อน
Picnics in the park. Kisses in the dark. Oh, Belle Epoque. Ooh, Belle Epoque. Ooh, Belle Epoque. Oh, oh, Belle Epoque. Oh, sweet Belle Epoque. La Belle Époque. Oh, Belle Époque. La Belle Époque. Oh, oh. La Belle Époque. Oh, oh. La Belle Époque. La Belle Époque.
อ่ะ นอกจากเครื่องบินจะ ตกเครื่องแล้ว เครื่องถัดไปก็เลทอีก1 ชั่วโมง แล้วฉันต้องนั่งรถบัสต่อไปอีกจ้ะ วันวันเดินทาง
Pour me champagne, love me insane. Flowers and chocolate in a color that matches my bonnet. Oh, no, it's not a test.
โอเค นั่งสบายเลยนะ ฉันจะรอดูเธอว่าเธอจะนั่งสบายอย่างเงี้ยได้นานไหมแต่เนี้ยเอ้ย ตอนนี้นั่งสบาย โอเค ตอนนี้เรากำลังขึ้นเครื่องไปบาร์เซโลนาแล้วนะจ๊ะ อันนี้คือเครื่องที่2แล้วนะจ๊ะ โอเค อันเนี้ย มานั่งกับแม่นะ โอเค
Best Belle Epoque, oh, oh. La Belle Epoque, oh, oh. La Belle Epoque, La Belle Epoque. Airplanes with my name and dinner at Restaurant Le Maurice. Oh, no, no, it's not a diss. I only drink fizzy fizz.
โอเค ตอนนี้ก็คือถึงแล้วนะจ๊ะ ถึงสเปนแล้ว ถึงวาเลนเซียแล้ว ไม่ใช่สิ ถึงบาร์เซโลนา รับกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว กระเป๋าเราครบจ้ะ ตื่นเต้นมาก กลัวกระเป๋าไม่ครบ กลัวจะแบบ เอ๊ะ อีกแล้วเหรอ อ่ะ ขอยกกระเป๋าแป๊บ
Notebook เจมหรือเปล่า
เออ <laughs> ให้ดูว่ามีโน้ตบุ๊กเจมหรือเปล่า แต่เนี่ย ไม่ไหวแล้ว โอเค เรียบร้อย เอาละ ดูซิว่ากระเป๋าจะขึ้นรถได้ไหม
When it's money, it's Pipo's word. I'm going to break.
สภาพการเดินทางวันนี้ยังไม่จบนะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือพ่อมารับแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องขับรถไปที่บ้านอีกเนี่ย ไปอีกเมืองหนึ่ง ก็คือเมืองวาเลนเซีย ใช้เวลาอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมง วันนี้ก็คือ
You do?
เดินทางกันจุกๆไปเลย <laughs> เดินทางกันจุกๆไปเลยเนาะ เราหลับกันดีกว่าเนี่ย โอเค เจอกันที่บ้าน นี่เป็นการเจอแนน นี่ครั้งแรก
Why have you got a dog like that? I said, because this don't need a lot of exercise.
แนนนี่ แนนนี่
Honestly, in the winter, she just lays there.
เจอกันครั้ง
I go that end, Mum goes that end, put the fire on.
แรกนะจ๊ะ แนนนี่กับ granddad แล้วก็
Your granddad.
หมาด้วย กิ้วกิ้ว เป็นการเจอกันครั้งแรกทั้งหมดเลย
Hey, you're quite heavy, aren't you?
He is, isn't he? He just likes food, Chrissy.
You're quite heavy. We've got lots for you. I forgot.
When I first met him,